Introducing first from the blue corner at twenty-seven years of age with a fight record of twenty-five fights, eighteen wins and seven losses.
นี่เป็นหนุ่มจากเวียดนามครับวัย
คนนี้นะครับหมัดเท้าเข่าศอกหนัก
ยี่สิบเจ็ดปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
อย่าง Representing Vietnam, Dua Lee.
ดัวลี่จากเวียดนามครับ เนี่ยอักขระเต็มตัวเหมือนกันครับดัวลี่
และนักชกไทยในมุมแดงนะครับผมอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งชนะมา สี่สิบ แพ้มา สิบ นะครับ คนนี้ฟอร์มสดอาวุธหนักเช่นเดียวกันนะฮะ ขอเสียงให้กับ ก้องฤทธิ์ช่อชนะนันท์จากชัยภูมิประเทศไทย
ดาวรุ่งจากเมืองพญาแลครับก้องฤทธิ์ชอชนานันท์
มาเปรียบเทียบกันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเท่ากันอายุ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ หกสิบสอง กิโลกรัม ก้องฤทธิ์ชนะมา สี่สิบ ไฟท์ครับส่วนดัวลี่นี่ก็ชนะมา สิบแปด ไฟท์ครับมาดูกันครับ โอ้โหใส่กันเลยครับไม่ต้องถามชื่อถามแซ่แล้วล่ะครับ
โอ้โห ท้าดวลจริงๆครับสมชื่อดวลลี่เลยครับ โอ้ต้องระวังครับก้องฤทธิ์ครับต้องระวังครับน้ำเชี่ยวเขาบอกว่าอย่าให้เอาเรือไปขวางครับ
โอ้แกเอาหมัดเข้ามาแลกกับแข้งเลยครับดัวลี่ครับ ซ้ายก็ขวาดูครับแข้งซ้ายมา
โอ้ยเตะวืดครับดวลลี่
ขวามาซ้ายคืนครับ โอ้ยแข้งซ้ายของก้องฤทธิ์ครับ
อ้าวหลุดครับเจอหมัดซ้าย
หลุดอีกแล้วครับโอ้ดัวลี่ครับ
มั่นใจในความทรหดอดทนของตัวเองนะครับดูลี่
โอ้แต่อาวุธนะครับ <laughs> ไม่ใช่สตังค์ครับอย่าไปรับเยอะครับ โอ้
อ้าวดวลศอกกันแล้ว โอ้เอาไปถอนหายใจหนึ่งครั้งครับแล้วก็กลับมาปักศอกต่อเอ้าดวล้ศอกกันเลยครับบวกกันไปเอ้า
โอ ย อ้าว
มีอาการครับ
มีอาการ โดนศอกของก้องก้องฤทธิ์เข้าไปครับดัวลี่
โอ้ตามไปชาร์จทันทีครับ
โอ
โอ้ยร่วงแล้วครับโอ้โห
้ย
ซ้ายตรงของก้องฤทธิ์ครับ
โอ้โหก็นี่แหละครับเปิดหน้าท้าดวลก็ต้องเจอสวนแบบนี้ครับ
อ่ะไปต่อครับ แหมคือคักสู้ซ่าแป๊บเดียวครับที่ไหนได้ครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับจะสอกกลับแล้วครับดวนลี่
โอ้ย ศอกเข้าอีกแล้วอ้าว
โอ้ ย
โดนแล้วครับก้องฤทธิ์แหมประมาทไม่ได้ครับ
เข้าไปต่อครับ ขวาคลำทาจะกระโดดฤาษีบทยาไม่โดนครับเจอมาซ้ายของก้องฤทธิ์ ขยับตามเข้าไปแหม่เพื่อความต่อเนื่องครับ อืมโดนไปแล้วหนึ่งนับนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดนลี่ มีมองพื้นเวทีครับรับต่อ อื
ปักก็ไม่โดนครับโอ้โดนสวนศอกอีกโอ้เนี่ยครับพอโดลี่หลุดขวาก็โดนซ้ายของก้องฤทธิ์ทำโทษทันทีครับ
แหมเริ่มยืนนิ่งๆเลยครับเริ่มยืนนิ่งๆเลยครับดวนลี่ ก้องฤทธิ์ก็หาจังหวะหาช่องว่างครับ บวกไปคนละที ปักศอกปักศอกคืน
โอ้ยโดนนี่เหมือนกันครับก้องฤทธิ์ครับแม่ ไม่น่าไปบวกครับจังหวะตัวเองได้เปรียบอยู่อ่ะ
โอ้โหด้วยความใจถึงเลยครับอ้าวแม่หันหลังครับดวนลี่ยังไงครับ
เอา ยังงงงอยู่ครับดวนลี่ครับบอกใจเย็นน้อง
ยังไม่หมดยกแรกเลยครับงงแล้ว
โอ้แล้วดูกัดฟันบวกครับดูก้องฤทธิ์ครับ
โอ้ยโอนเองนี่แล้วครับเจอเจอหมัดซ้าย
โอ้ยได้ละครั้งครับดวนลี่ครับ เกือบไปครับ นี่คือดวนลี่จากเวียดนามครับส่วนนี้ก้องฤทธิ์ชอชนานันท์ครับ หนุ่มไทยครับ
ดวลไม่เลิกจริงๆครับดวนลี่ นี่ก็เจอก้องฤทธิ์สวนหนักๆเยอะเลยครับ หมัดซ้าย ร่วงตามหมัดเลยครับหมัดนี้
เต็มๆเลยครับ นี่เป็นศอกซ้ายครับ โอ้ย หมัดซ้ายครับโอ้ยเกือบไปครับนี่ครับฟันกรามนี่ตุงเลยครับ อ่ะมาดูต่อยกที่สองครับ โอ้สถานการณ์นี่ได้เปรียบพอสมควรเลยครับสำหรับก้องฤทธิ์ครับ
ประเภทหมดแรงเร็วเลยครับดวนลี่ครับแรกๆอาจจะอันตรายหน่อยครับ ก้องฤทธิ์ตอนนี้ตีหน้ายักษ์เข้าไป
ต้องระวังต้นน้ำของแกเหมือนกันครับ
เอาศอกมาศอกคืนครับโอ้โหฟันกันเลยครับ ศอกคนละทีขวานคนละเล่ม
จะแตกไหมครับเนี่ยโอ้โห
แม่หน้ายังใส่กิ๊กทั้งคู่ครับต่างคนต่างโดนครับ เอาอยู่หน้าบ้านตัวเองครับไปไหนไปไหนดีครับดวนลี่ โอ้โหก้องฤทธิ์ไม่ยอมให้ไปครับ โอ้อัดหนักๆเลยครับยกนี้ครับก้องฤทธิ์
โอ้หายใจยาวแล้วครับดวนลี่ครับ โอ้ ช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับส่วนก้องฤทธิ์นี่ก็ ออกซ้ายอยู่ครับ
โอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อยนะครับโอ้เจอซ้ายหืม
โอ้ ยโดนซ้าย โอ้แต่แกก็บวกตลอดนะครับดวนลี่ครับอ้าว
อ้าวโอ้โหสวนตูมเดียวครับยังไงครับ โอ้โห
โอ้ยไรแฮน
หลับแล้วครับหลับยาวแล้วแบบนี้
หมัดขวามาจากไหนครับดวนลี่ดูครับตัวเองก็เหนื่อยแทบสายตัวแทบขาดเหมือนกันครับดวนลี่
งงไหมเนี่ยงงไหมเนี่ยชนะตรงไหนชนะตอนไหนครับดวนลี่
โอ้สีสีหน้าแววตายังดูแบบ เอาผมชนะเหรอ
โอ้โหสวนมาทีเดียวเป็นเรื่องเลยครับ นี่ยังงงอยู่เลยครับดวนลี่
โอ้นี่ก็ยังไม่ฟื้นเลยครับก้องฤทธิ์ดูภาพช้าครับ โอ้โดนซ้ายของก้องฤทธิ์เข้าไปเนี่ยเจียนไปเจียนอยู่อยู่ครับดูครับ ผมสะบัดนะครับเต็มปลายคางแล้วอยู่ๆมาจากไหนครับ โอ้ยโดนเข้าบริเวณทัดดอกไม้ครับท้ายทอยครับ
แล้วทีเดียวไปเลยครับก้องฤทธิ์
โอ้ดวลลี่ก็บอกว่าขอรอแบบนี้มานานแล้วครับ
Your winner by knockout, blue corner.
แม่แล้วก็เป็นหนุ่มเวียดนามครับดวลลี่ครับแม่มาดวลจริงๆครับวันนี้ครับกดหมัดขวาเปรี้ยงเดียวครับสวนเอาก้องฤทธิ์หลับไปเลยครับ